ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติเราสวดมนต์ สวดไปทำไมคนก็ถาม บางคนก็เพิ่งมาที่นี่ สวดมนต์ เราสวดเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แล้วว่าสิ่งเราเนี่ยก็เป็นสมมุติ นะบางคนสวดไปไม่เข้าใจจะเกิดประโยชน์อะไร แต่ว่า ความจริงแล้ว นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไป มันก็จะมีสองฝั่งอยู่เสมอว่า เป็นประโยชน์ แล้วก็อาจจะไม่เป็นประโยชน์ มันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวเรา ว่าจะมีปัญญามากน้อยขนาดไหน ที่จะเลือกเอา เราเลือกในส่วนที่เป็นประโยชน์ก็ได้ หรือว่าจะละทิ้งในส่วนที่เป็นประโยชน์ก็ได้ ยกตัวอย่างการสวดมนต์ เราจะเข้าใจความหมายไม่เข้าใจความหมายมันไม่เป็นประเด็นหรอก แต่ว่าใจเราเป็นสมาธิหรือเปล่า ใจเราตั้งมั่นหรือเปล่า เรามา ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ทางสายกลางทางสายตรง ทางสายกลาง ทางสายตรง ก็คือทางที่ ประกอบด้วย ศีล ด้วยสมาธิด้วยปัญญา พวกเราเนี่ยที่มาเนี่ย ก็ถือว่าพวกเรา ได้มานั่ง อยู่ในโบสถ์แห่งนี้ ท่านทั้งหลายก็ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล เพราะในขณะที่นั่งก็คงไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อยู่ในที่นี้ก็ไม่ได้ไป ขโมยของใครไปประพฤติ ลูก ผิดเมียสามีภรรยา หรือว่ามุสาหรือว่า ไปทำลายสติดื่มเครื่องดองของเมา นะ เรียกว่าเราอยู่ในโบสถ์ขณะนี้เราถึงพร้อมด้วยศีลห้า เรียกว่าใจ ของเรา วาจาของเรา กายของเราหรือว่าการกระทำมันปกตินะตอนนี้ปกติคือตัวศีล นะพอสวดมนต์ปั๊บ มันจะเข้าใจไม่เข้าใจมันเป็นสมาธิ เพราะว่ามันต้องใช้ความตั้งใจมั่น ในการที่จะสวด มันจะเข้าใจไม่เข้าใจไม่เป็นสาระ แต่ว่าเราสวดให้ความนอบน้อม ในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วความนอบน้อมมันเกิดขึ้น จิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง นะมันก็เป็นสมาธินะ แต่ที่นี่มันจะ ทำให้เกิดปัญญาหรือไม่เกิดปัญญานั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้เดินมาในหลักของศีล นั่งขณะนี้เราอยู่ในหลักของศีล อยู่ในหลักของสมาธิ ใจตั้งมั่นนะ เรียกว่ามีระเบียบมีวินัยนะพวกเรามีระเบียบวินัย นั่งกัน ไม่งอนแง่น เรียกว่าด้วยความสำรวม เรียกว่า เรากำลังศึกษาพระวินัยปิฎกนะ <coughs> พระไตรปิฎก นะเป็นเรียกว่า จุดรวมคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าแบ่งเป็นสามหมวดวินัยปิฎก นะสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎก พระวินัยก็คือตัวศีล พระสุตตันตปิฎกก็คือการที่เราใช้ชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องเล่าในพุทธกาลนะ ที่เป็นธรรมะธรรมะอะไรนะธรรมะนิยายก็ได้ นะเรื่องของนาง วิสาขาก็ดีเรื่องของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ดี เรื่องขององคุลิมานก็ดี นะ อันนี้เราเป็นพระสุตตันตปิฎก หรือว่าธรรมะที่เป็นเรื่องเล่าที่เป็นความจริง หรือว่าธรรมะนิยายก็ได้ นะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ พระอภิธรรมปิฎกธรรมที่เป็นธรรมะขั้นสูง ธรรมที่เป็นความจริงเป็นสัจธรรม เรียกว่า คำสอนพระเจ้ามีสาม แบ่งเป็นสามหมวดหมู่ด้วยกัน นะนับรวมแล้ว เป็นขันธ์เป็นหมวดเป็นหมู่ได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ มากมายเหลือเกินย่นย่อก็เหลือ ศีลสมาธิปัญญา ย่นย่อก็เหลือกายและใจของเรา ย่นย่อก็เหลือใจตัวเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างมารวมที่ใจของเราหมดเลย ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่สำเร็จด้วยใจของเรา เพราะนั้น บางสิ่งบางอย่างที่มันจะเป็นสิ่งยากสำหรับเราในเรื่องของการปฏิบัติ บอกว่าจะมานั่งสมาธิ ให้ได้อย่างชาวบ้านชาวเมืองเขา2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเราก็ ทำได้ไหมอ่ะ ถ้าเรารักษาใจของเราได้นี่มัน เรียกว่าเรานั่งสมาธิทั้งวันทั้งคืนเลยนะ รักษาใจให้ได้ ใช่ไหมมาลงที่ใจละทุกสิ่งทุกอย่างลงที่ใจ นะ เพื่อว่าพระเจ้ามโนบุพพังคโมมโนธรรมามโนเสฏฐามโนมยา นะธรรมคือความจริง นะมันอยู่ที่ ใจเราทั้งหมดเลย นะ ถ้า เราเข้าถึงตัวใจ ก็เข้าถึงธรรม ถ้าเรายังไม่เข้าถึงตัวใจก็ยังไม่เข้าถึงธรรม ตัวใจคืออะไรใจผู้รู้ มันรู้ตรงไหนล่ะ ขณะนี้มันรู้ตรงไหน รู้ที่แสบรู้ที่เจ็บรู้ที่ปวดหรือเปล่า รู้ตรงนั้นแหละคือตัวใจ เรามานั่งนี่เรามาดูใจเรานะ แล้วนั่งหลับหูหลับตาเนี่ยฮะ เห็นใจเจ้าของไหมมันว่าไง ใจมันนั่งว่าไง เสียงหลวงพ่อพูดมากจังเลย ใจมันว่างี้เปล่ามันนั่งดูใจมัน มันจะดีมันจะไม่ดีดูใจของเรา แต่ว่าศึกษาธรรมะศึกษาที่ใจ นะพระไตรปิฎกสามประการเนี่ยมาศึกษาที่ กายวาจาใจ ย่นย่อก็คือกายใจย่นย่อลงมาอีกก็คือใจตัวเดียว นั่งเนี่ยให้มันกำหนดไปที่ความรู้ นะความรู้ตรงไหนกำหนดอยู่ตรงนั้น ความรู้ตรงไหนมันรู้อยู่ในกายเรานี่แหละ มันไม่ได้ออกนอกกายนะความรู้นั้นนะ มันอยู่ในกายของเรา นั่นแหละเรียกว่าธรรม ถ้าออกนอกกายไม่ใช่ธรรม นะธรรมแท้มันต้องอยู่ในกาย สิ่งที่เราเห็นข้างนอกใช่ไหม นะลืมตาเห็นภายนอกหมดเลย เป็นคนโน้นเป็นคนนี้เป็นต้นไม้เป็นสิ่งก่อสร้าง ความเกิดแก่เจ็บตายที่เราเห็นคนอื่นเขาเป็น มันยังเป็น ธรรมที่ยังไม่ใช่ความจริง เมื่อเราสวดมนต์ว่าเมื่อใดที่เราเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง นะ มันไม่เที่ยง นะ มันเป็นทุกข์ มันไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา นั่นแหละ ปัญญามันก็จะเกิด แล้วปัญญามันเป็นยังไงอ่ะ มันเหมือนที่เรา บอกว่าในโลกนี้ผู้มีปัญญาก็คือผู้ที่ จะ ประสบผลสำเร็จในการใช้ชีวิต ในการ หาเงิน นะบอกว่าผู้มีปัญญาก็หาเงินได้มากกว่า เงินทางโลกเป็นอย่างนั้น แต่ปัญญาทางธรรมนี่มันไม่ใช่นะ ปัญญาทางธรรม เป็นไปเพื่อความสละเพื่อปล่อยเพื่อวาง เป็นปัญญาถึงเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่เที่ยง นะพอมองย้อนกลับมาที่กายของเรา กายเราก็ไม่เที่ยง เรื่องเป็นอนิจจังมันเปลี่ยนแปลงตลอด นะเป็นทุกครั้งมันตั้งอยู่ไม่ได้มันเสื่อมตลอดเหมือนกัน พอเปลี่ยนแปลงมันเลยเสื่อมตลอดเหมือนกัน เสื่อมตลอดเวลา มันแตกมันดับอยู่ตลอดเวลา เพราะมันไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา คำว่า ตัวตนนะคืออะไร เราควบคุมมันไม่ได้ นะ แล้วก็มันก็ไม่ใช่อะไรที่เป็นเราอะไรที่เป็นเขา ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นเขาสักอย่างเลย โลกนี้พุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า มันว่างเปล่า เราก็เถียงว่าเอ๊ะมันว่างยังไง เราก็ยังเห็นมีต้นไม้ มีบุคคล มีรถยนต์ มีถนนหนทางมีแม่น้ำลำธาร คำว่าว่างของพระเจ้านั้นความหมายก็ว่า ว่างจาก ผู้ยึดมั่น ว่างจากตัวตน ว่างจากความสำคัญมั่นหมาย ว่าเป็นเราเป็นเขา นี่คำว่าว่าง นะอัตตาตัวตนไม่มี เรารู้ไหมอัตตาตัวตนเป็นยังไง ก็กูนี่แหละนี่แหละว่าอัตตาตัวตน มึงนั่นแหละนี่แหละอัตตาตัวตน พอเป็นกูเป็นมึงมันก็เลยวางกันไม่ได้ ปะทะคารมกันก็มึง ก็กูปะทะคารมกัน นะ พอคำพูดนิดนึงนะพอคำชมหน่อยโอ้ หวานแหวว ดีเหลือเกินเราก็ไปยึดมั่นถือมั่น เรียกว่า ตัวตน ตัวเราตัวเขาเขาพูดเพราะเราก็พอใจ เรียกว่าตัวตน เขาด่าเราเราก็ไม่พอใจ แต่ถ้าเราไม่มีตัวตนซิจะพูดเพราะพูดไม่เพราะมันก็ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าอะไรเลยปล่อยวาง มันไม่มีตัวมีตนเนี่ย เหมือนเราเนี่ยนะ เรา ได้ยินเสียงพูดนะ เขาด่าเราอีบ้า เราลืมตาขึ้นมาดู ใครว่ากูวะ หาตัวตนไม่มี แล้วเราจะโกรธใคร แต่พอเขาว่าเราอีบ้าเราลืมตาขึ้นมาอ๋อมึงหรือว่ากู โอ้โหเป็นฟืนเป็นไฟเลยทีนี้ กูก็จะเอากำปั้นยัดปากมึง นี่ว่าตัวตนความสำคัญมั่นหมาย เพราะมันมีตัวมีตน พอตัวตนหายไปนี่ร่างกายไม่มีเป็นไง มันหมดปัญหาไปครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม ได้ยินแต่เสียงโอ้เสียงเพราะเหลือเกินแต่หาตัวตนไม่มีใครวะเสียงนั้นเลยเพราะไม่จริงเห็นไหม พอเสียงเพราะปุ๊บ เห็นว่าใครพูด โอ้อีนี่เหรอ ไอ้นั่นเหรอโอ้มันรูปหล่อ มันรูปสวย โอ้โห ตัวตนเพิ่มขึ้นอีกเลย โอ้ มึงเข้าท่าดีนี่ว่าใช่ไหม แต่ถ้าขี้เหร่เป็นไง ขี้เหร่หรือไม่หล่อไม่สวยเป็นไง โอ้กูคิดว่าใครพูด เราก็เมินหน้าไป เพราะอะไร ยึดตัวยึดตนว่าไม่งาม แต่พอยึดตัวยึดตนว่างามเป็นไง เรียบร้อยโรงเรียนจีน เลยเป็นบ่อกเกิดแห่งภพชาติ นะเกิดเป็นความรักความผูกพัน ขึ้นมานี่แหละว่าเรื่องของโลก นะ ความรักความผูกพัน ความดีต่อกัน หรือความไม่ดีต่อกัน เนี่ยเป็นเรื่องสายใยแห่งภพชาติทั้งหมดเลย เราก็มองแต่เรื่องของว่า <coughs> ความไม่ดี นะเราจะตัดภพตัดชาติ นะเรา ตัดความไม่ดีมันออก เวลาเราอยู่ด้วยกัน คนที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน ความผูกพันมันไม่มีนะ พอห่างกันแล้วก็ห่างเลย <coughs> แต่คนเราที่อยู่กันด้วยความดี อยู่ด้วยความดี มีเมตตาต่อกัน พอคนใดคนหนึ่ง จะเจ็บจะป่วยจะตายโอ้โหทุกข์มากเลย เรียกว่าสายใยแห่งภพชาติ เพราะความดีนี่อันตราย เป็นสายใยแห่งภพชาติที่จะผูกเรา นะให้ติดอยู่ในวัฏฏะ โลกแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนี่ เพราะท่านทั้งหลายถ้าท่านติดดี อันตรายนะ ความดีที่เราทำท่านก็ไม่ได้ให้ไปติด ความดีด้วยทานก็ดี โดยการรักษาศีลก็ดีด้วยการภาวนานี่เรียกว่าความดี ท่านไม่ให้ไปติดไปยึดมั่นถือมั่น นะ ทานแล้วก็แล้วกันไป รักษาศีลกายวาจาเป็นปกติเมื่อไหร่ นะมันก็ไม่มีอะไร ธรรมทั้งหลายที่มัน เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา มันทำให้จิตเราเกิดความอิ่มเอิบเบิกบานใจไปยึดมั่นถือมั่นก็ไม่ได้ โลกนี้นะ เป็นของปลอม เป็นโลกแห่งมายา นะ เมื่อเป็นโลกแห่งมายาเราไปยึดมั่นถือมั่น มันก็ไปยึดในสิ่งที่ไม่มี มายานี่คือของไม่มีนะ มายาเสแสร้งเคยเห็นไหมเวลาเราพูดคุยกันแล้วมีมายาเสแสร้งต่อกัน นะมายา เรียกว่าพูดด้วย <coughs> อาจจะพูดคำเพาะ เป็นมายาคำเพาะ ทั้งที่ว่ากูไม่ชอบมึง แต่พอเจอต่อหน้าเราก็มีมายาต่อกันพูดดีต่อกันพอรับหลังหันหลังให้กันตอนนั้นก็โดนซะแล้ว ด่าเปิงเลย นั่นเราเป็นมายามันไม่มีจริง นะมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่เป็น จีรังยั่งยืน เป็นสิ่งที่เราคิดว่ามีแต่มันไม่มี เมื่อเรา <coughs> นั่งรถไปเนี่ย ขับรถไปบนท้องถนนนะ โดยเฉพาะถนนที่เป็น ถนนยางมะตอยเรามองไปไกลๆเราเห็นว่ามันเหมือน มันมีน้ำอยู่ ข้างหน้าเรียกว่าพยับแดด พยับแดด มันยิบยิบยับยับ แต่พอเข้าไปใกล้มันไม่มี เรียกว่าเป็นมายา นะมันเหมือนมันจะมี แต่มันไม่มี นะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ก็เช่นเดียวกัน เช่นเงินทองเราว่า มันมีจริง แต่ความจริงมันไม่มี เราก็เถียงว่าเอาก็มันมีไงยังหยิบจับ ต้องได้เอาไปซื้อของได้ เอาไปบำรุงบำเรอ ความชอบความพอใจของเราได้ มันมีไม่จริง ทำไมถึงมีไม่จริง ถ้าเราตายขณะนั้นมันมีจริงหรือเปล่า เงินทองนั้นมันยังจะเป็นประโยชน์ ไปใช้สอยใน ภพภูมิที่เรา เคลื่อนไปหรือว่า จุติ เช่นอาจจะไปเป็นเทวดา ถ้าเราทำความดีนะ เอาเงินติดตัวไปได้หรือเปล่า เอาทองติดตัวไปได้หรือเปล่า เขาก็บอกว่าไอ้พวกพญานาคนี่นะ มันฝังเพชรฝังทอยฝังทองไว้ในถ้ำ เต็มไปหมดเลย จริงหรือเปล่า เขาบอกพญานาคมันจะให้ใครก็ได้ ถ้าพญานาคมึงแน่จริงนะมึงมาให้หลวงพ่อเนี่ย เอาโผล่ขึ้นมาเลยนะเอาเป็นไหๆเลยนะ ทองเนี่ย เรียกว่าสมมุติทั้งนั้น เป็น ของที่มีแต่มันไม่มี ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างนั้น แม้ตัวเราเองเราก็ว่ามี ก็ฉันนี่ไง แต่พอกายนี้แตกดับ ร่างกายของเรามันแตกมันดับ มันเกิดจากอะไร การรวมตัวของธาตุดินน้ำลมไฟ พอมันแตกมันดับไปไงธาตุดินน้ำลมไฟแตกตัวออก ร่างกายตัวตนที่ว่ามีไหม <coughs> มันก็ไม่มี เรียกว่ามันมีไม่จริง โลกนี้จึงเป็นโลกสมมุติ สมมุติคือมายา นะคำพูด พูดไปแล้วมันก็หายไป เราจะไปจับเอาคำพูดคว้าคำพูดที่พูดไปแล้วได้ไหม ไม่ได้ แต่มันมีอิทธิพลเหลือเกินเพราะอะไรเราไปยึดมั่นถือมั่นไปสำคัญมั่นหมายให้ความสำคัญมัน มันก็เลยมีอิทธิพลต่อเรา นะเราไปยึดมั่นคำพูด สิ่งที่พูดไปแล้วนะ เราก็เลยทุกข์ใจ นะ ถ้ามันไม่เป็นดังที่เราปรารถนา แต่ถ้าเป็นที่เราปรารถนา พูดไปแล้วเราไปยึดเอาคำพูดนั้น เป็นไปดังที่ปรารถนาเราก็สุขใจ สุขและโลกนี้เป็นยังไงลองดูซิว่าโลกนี้ก็คือโลกแห่งความสุขและความทุกข์ ที่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวของเราทั้งหมดเลย เรามาวัดเนี่ย ทุกคนบอกว่า มาเพื่อว่าเราทุกข์เหลือเกิน เราก็อยากจะมาวัด <coughs> เรามารักษาใจของเรา ใจเราได้สบาย พอมาแล้วเราหายทุกข์หรือเปล่า บางคนป่วยมานะหลายคนป่วยมานะ มาด้วยความทุกข์ใจ พอร่างกาย มันดีขึ้นนะเราก็หายทุกข์ แต่ถ้าร่างกายไม่ดีขึ้นเป็นไง ทุกข์นั้นก็ยังมีอยู่ใช่ไหม เราก็ทุกข์ใจว่าเมื่อไหร่กูจะหาย หลวงพ่อก็เลยว่าเฮ้ย ไปเกิดใหม่ไม่ดีกว่าเหรอ เกิดใหม่ดีกว่าเก่ามันเปลี่ยนร่างกายใหม่นะไม่เอาอีก ขนาดว่าร่างกายมันแย่แล้วนะมันเสื่อมแล้วนะ พอบอกว่าเฮ้ย ทิ้งมันเลย เปลี่ยนมันใหม่เลย ไปสนใจอะไรมันโอ้ขออยู่ต่อหลวงพ่อ อยู่ต่อแบบที่มันเสื่อมๆนี้ก็ยังดีอยู่ว่างั้น เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่น ไปสำคัญมันหมายว่ามันยังเป็นเราอยู่ นี่นะ พอเป็นเราแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราปรารถนาเพราะร่างกายนี้มีความเกิดขึ้น เราก็ตั้งอยู่ในชั่วขณะหนึ่งท้ายสุดดับสลาย เพราะว่าความจริงมันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเราก็เข้าใจ แต่เข้าใจแบบสมมติ เข้าใจแบบมันไม่ได้เกิดปัญญาธรรม ปัญญาธรรมนี่เห็นทุกสิ่งอย่างเป็น ตามสภาพ เกิดแล้วก็ดับลง เรียกว่าเห็นจริงรู้แจ้งเห็นจริง ท่านก็เลยไม่ยึดมั่นถือมั่น มาวัดนี้ก็บอกว่าสอนอะไรแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่น จะทำได้หรือเปล่าไม่ยึดมั่นถือมั่น สอน โอ้โหไปพระนิพพานเลยเหรอ โอ้เราจะมองว่าพระนิพพานเป็นเรื่องไกลตัวนะ พระนิพพานเนี่ยมันเรื่องอยู่ในใจของเราแล้ว นิพพานแปลว่าดับ ดับอะไร ดับความโลภดับความโกรธดับความหลง ที่มันอยู่ในใจของเราเนี่ย ดับความพอใจ ดับความไม่พอใจ ดับความยินร้าย ดับความยินดี ถ้าเราดับได้ใจเราก็สบาย เนี่ยนิพพานมีความหมายอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าโอ้ไปนิพพานโอ้โหมัน อะไรก็ไม่รู้แดนนิพพาน นิพพานคือ มันรักษาใจของเราได้ต่างหาก โกรธก็ไม่เอา โลภก็ไม่เอาหลงก็ไม่เอา ราคะก็ไม่เอา ความพอใจก็ไม่เอาความไม่พอใจก็ไม่เอา พอไม่เอาแล้วจะเหลืออะไรล่ะก็เหลือแต่อะไรที่มันเป็นกลางๆใจที่เป็นกลางๆนะสบาย ถ้าเรารักษาใจของเราได้ขณะนี้นะใจเป็นกลางๆนะ นี่แหละเราเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว นะเข้าถึงธรรมแล้วนั่งโยกตัวไปโยกตัวมามันเจ็บมันปวดเหลือเกินใจเป็นกลางหรือเปล่าไม่เป็นกลาง ใจไม่เป็นกลางมันดิ้นรนโอ้โหกูเจ็บเหลือเกิน กูขยับแล้วขยับอีก ใจไม่เป็นกลาง แต่ถ้าความเจ็บมีอยู่แต่เรารักษาใจของเราได้ นะ รักษาใจได้ไม่ทุกข์ใจ เพื่อว่าไม่สุขใจ ใจเราเป็นกลางๆนี่เราอยู่กับธรรมะ เราอยู่ความจริง นะเรียกว่านิพพาน นะ ไม่ใกล้ไม่ไกล อยู่ในใจเรานี่แหละ ทำใจเราให้เป็นใจนิพพานเนอะ ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะปล่อยวาง อะไรกระทบก็รู้เท่ารู้ทัน คนด่าก็รู้เท่ารู้ทันแต่เราก็ไม่ด่าต่อ ใครชมก็รู้เท่ารู้ทันเราก็ไม่ไป ความพอใจไปยินดี ทุกสิ่งทุกอย่างมองว่า มันเป็นสมมติ แต่ว่ามันมีไม่จริง นะโลกนี้มันไม่มีอะไรเป็นจริงสักอย่างเลย เราบอกว่าอ๋อแต่มันก็ยังมีอยู่ ถ้าหลวงพ่อบอกมีไม่จริงหลวงพ่อก็จะเอานะ สตุ้งสตังลาภสักการะทั้งหลายแหละ โลกนี้มันเป็นอย่างนั้น มันมีสิ่งเหล่านี้แต่เราอยู่กับมัน แต่มันไม่ให้มันมีผลเหนือจิตใจของเรา ทรัพย์สมบัติเข้าของทองเมื่อมันไม่มีอิทธิพลเหนือจิตใจของเรา มันจะมีหรือมันไม่มีมันก็ไม่ ทำให้ใจของเรา นะ ไปเกิดความพอใจไม่พอใจ นะอยู่ได้ มันไม่มีเราก็อยู่ได้ มันมีเราก็ไม่ไปติดมัน เหมือนว่าเราใช้เงินเนี่ย แต่เราไม่ได้ไปใช้ เพื่อที่สนองความต้องการของเรา อย่างหลวงพ่อเอาปัจจัยญาติโยมมาเนี่ยหลวงพ่อทำประโยชน์ให้กับญาติโยม ไม่ได้เอามาเข้าตัวเอง อยู่ก็อยู่แบบ ทุกๆไปดูได้กุฏิหลวงพ่ออยู่ยังไง นะ ผ้า จีวร มันจะไม่ใช่เป็นของดิบของดี นะ แต่ปัจจัยญาติโยมมาหลวงพ่อก็ทำประโยชน์ นะประโยชน์ให้กับศาสนา ให้ญาติโยมได้มาใช้ได้มา ทำประโยชน์ให้กับตน นะ ไม่มีเข้าตัวเอง เพราะว่าเห็นสิ่งนั้นเป็นอะไรมันมีไม่จริง สิ่งที่มีจริงเนี่ยมันมีอยู่นะ แล้วมันไม่ได้ไปหาไกลที่ไหน มันก็อยู่ในใจความจริงเนี่ย ถ้าเราเข้าถึงความจริงตรงนี้ได้ เราก็จะไม่ทุกข์ เราก็จะไม่สุข เป็นผู้อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ นี่แหละความสุขที่แท้จริงตรงนี้ สุขที่ ไม่มีอะไร หลวงพ่อมีความสุขนะอยู่กับความไม่มีอะไร สบาย จะมีกินก็ ไม่ได้ สุขจะไม่มีกินก็ไม่ทุกข์ ไม่ได้ว่าอะไร มองเห็นทุกอย่าง มันก็เป็นอย่างนั้นเอง วันนี้พูดธรรมะให้เราท่านทั้งหลายน้อมไปพิจารณาสำหรับผู้ที่มาใหม่ ผู้มาปฏิบัติเพื่ออะไร รักษาใจของเราให้ได้ สวดมนต์เพื่ออะไร สวดมนต์ก็คือทำให้จิตของเราตั้งมั่นเป็นสมาธิ เพราะบางคนเลยไม่เข้าใจว่าสวดไปทำไม ความหมายก็ไม่รู้ จิตเราตั้งมั่นเป็นสมาธิ นี่ได้สมาธิแล้ว เดี๋ยวมันก็เกิดปัญญา พอเป็นสมาธิแล้วเดี๋ยวมันก็เกิดปัญญา ปัญญาที่ว่านี่ว่ารู้ ถึงความจริง ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง วันนี้พูดธรรมะพอสมควรให้เรา นั่งสมาธิต่อไปอีกนะ เมื่อถึงเวลาหลวงพ่อจะบอกให้คลายสมาธิ